เรา เวลาเราจะทำความดีเนี่ย นะเขาเรียกว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเราในการมาเรียนหนังสือก็ดีในการที่จะแสวงหาความรู้ก็ดี นะครับเราอยากจะเป็นคนดีทางที่กระชับที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุด นะ หรือว่าอาจจะไม่ที่สุดก็ได้แต่เป็นทางหนึ่งที่มันง่ายๆนั่นคือให้เรานั้นอยู่ใกล้กับคนดีๆ ให้เราอยู่ใกล้กับคนดีๆเพราะคนที่ดีน่ะจะพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม นะ ความดีของเขาจะทำให้เราน่ะค่อยๆซึมซับค่อยๆซึมซับ แล้วก็จนวันหนึ่งก็จะหลอมรวมกลายเป็นตัวตนใหม่ ในเวอร์ชั่นที่มันดีกว่าเดิมโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือว่าแทบไม่รู้สึกเลยว่าเราเนี่ยกำลังพยายามเป็นคนดี มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกทางลัด ของการพัฒนาตัวเองก็ว่าได้ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมพี่น้องมันมีผล นะมันมีผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆนะครับ เช่นคนหนึ่งเนี่ยเคยเป็นคนดีมากเลย นะแต่ชีวิตกลับพลิกผัน ให้ต้องอยู่ใกล้กับคนไม่ดีเยอะๆบวกกับหัวใจตัวเองเนี่ยมันมีการไขว้เขวอยู่ด้วย แล้วก็มีอีหม่านที่มันเปราะบาง นะจนกระทั่งเขาได้กลายเป็นคนที่ ละเลยเป็นคนที่ไม่น่ารักกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับกันพี่น้อง คนที่เขาเรียกว่าไงนะมีหัวใจเทาๆ คือมันไม่มืดเลยนะเทาๆแต่มีความตั้งใจอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองให้มันเป็นสีขาว เขาจึงแสวงหาญะมาอะห์ดีๆกลุ่มดีๆเพื่อนดีๆนะครับพยายามอยู่ใกล้กับคนดีๆและแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็มอบทางนำให้แก่เขาให้เขากลายเป็นคนใหม่เป็นคนที่น่ารักกับอัลลอฮฺตะอาลา นะ พี่น้องเห็นบ่ว่าเนี่ยคืออิทธิพลของการอยู่ใกล้กับคนดี นะมันส่งผลต่อชีวิตใครต่อใครอีกหลายคนนะ เพราะฉะนั้นการอยู่ใกล้คนดี ห่างไกลคนไม่ดีไอ้นี่เราสมควรทำ แต่ มีแต่ด้วยถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเป็นคนดีแล้ว ตัวนี้ไม่ได้หมายถึงแต่กับบทว่าเราดีแต่ อัลฮัมดุลิลละห์เราดีกว่าเก่ากับตัวเราเองอะสิ เราก็อยู่ในร่องในรอยแล้วเนี่ย เราก็อย่าได้ทิ้งคนไม่ดีนะ คนที่แย่กว่าเราตามสภาพนะไม่ได้ดูที่หัวใจนะตามสภาพคนนี้ยังทิ้งละหมาดอยู่เลยเนี่ยเราก็ต้อง อย่าทิ้งเขานะพาเขามาอยู่ใกล้ๆกับเราแล้วก็ช่วยกันขัดเกลากันไป นะครับอินชาอัลลอฮ์เราแล้วก็คนรอบตัวเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม ประเด็นการจะหาคนดีนะหาที่ไหนพี่น้อง ฉันก็แนะนำอยู่สองจุดละกันหนึ่งคือที่นี่ อ่ะที่นี่ด้วย ที่นี่ นะ คงจะไปหาตามบ่อนนะไม่เจอหรอก นะ หรือว่าจะไปหาตามเธคตามบาร์ก็คงไม่เจอหรอกหาที่นี่หรือที่มัสยิด ตามที่ที่เขามีการเรียนการสอนนั่นแหละคนดีๆเขาจะไปคลุกอยู่กัน นะครับ อีกอย่าง